เรามาดูหน้าเลข5โอเคเลข5นี่ อะไร เก้าอี้มีแค่4ขาใช่ไหม เก้าอี้มีแค่4ขา ถ้าเก้าอี้มี5ขาเป็นไงบ้างนั่งเป็นไงบ้าง ภาษากำเมืองว่าปึกกระเดกว่า <laughs> มันจะหงายหลังบางทีมันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ละมันเริ่มมีปัญหาละเหมือนกันเลข5นี่ อะไรนะถ้าเป็นไพ่ทาโร่เกี่ยวกับ5ดาบ5เล่มอันนั้น5เล่มอะไรเนี่ยอะไรก็จะเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเหมือนกันนะเกี่ยวกับมีปัญหาขึ้นมาละไม่นี่แหละเลข5กับเลข4เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกันนะจะอยู่ตรงข้ามกัน ตรงข้ามกันยังไงเรามาดู4นี่ขาดความอบอุ่นขาดความมั่นใจขี้ขลาดขี้กลัวเลข5เนี่ยอะไรก็ไม่กลัวเลย เขาว่าตรงนั้นมีผีนะกอไผ่เนี่ยแต่เมื่อคืนไฟส่องมันไม่มีผีอะไรไม่มีตรงนั้นมีพระมีจริงเหรอเลข5เนี่ยเป็นคนที่อะไรอะไรก็ไม่กลัวคนกล้าคือว่าเป็นระยะที่1เป็นคน กล้าได้กล้าเสียกล้าท้าทายเป็นคนที่ ชอบอะไรที่หวาดเสียวหวาดเสียวอ่ะ เป็นคนที่ว่ารักอิสระนะชอบอิสระไม่ชอบงานเลข4นี่ทำงานประจำ เลข5นี่ทำงานอะไรช่วงเนี้ยสีเขียวๆอ่ะ ขับแก๊ป นะหรือว่าอะไรเนี่ยเราว่าตอนนี้ยุคนี้เห็นว่าสายอะไรสายมาแรง เราไปดูอะไรนะ อะไรที่เมืองทองธานีล่าสุดมาเนี่ยอะไรนะเขามีอะไรนะสมุนไพรโอ้โห อะไร สายเขียวเลข5นี่เนี่ยชอบอิสระรักอิสระ เลข5เมื่อกี้จะมากินข้าวเนี่ยเลข5นี่ต้องไปสายไหนสายเขียวสายธรรมชาติเนี่ยมองอะไรไปเขียวหมดป๊บอะไรเนี่ยโอ้โหเราลองชื่นใจเลยเห็นอะไรเขียวๆก็ชื่นใจเลยนะเลข5รักอิสระรักอะไรนะแล้วก็ระยะที่2เลข5นี่สมมุติเราเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ เราก็ต้องเดินทางไปไหนอยู่กรุงเทพอยู่อุดรอยู่อุบลอยู่ภูเก็ตหรือว่าไปต่างประเทศ ไม่ค่อยชอบอยู่กับที่นะ ไม่ชอบอยู่คือเขาว่าต้องขยายตัวออกไปเลข4นี่อยู่ประจำอยู่ที่นี่ก็อยู่เชียงใหม่ไม่ไปไหนละเนี่ยเกิดเมืองเกิดอำเภอฝางเกิดเชียงใหม่ก็อยู่เชียงใหม่แต่เลข5นี่ไม่ค่อยอยู่ก็คือว่าออกนอกออกทางออกเดินทาง อาตมาเองก็ไม่รู้อาตมาก็มีเลข5เหมือนกัน2เดือน5อาตมาเลยก็ชอบเดินทางเพราะว่าดูตระกูลอาตมาบรรพบุรุษมาจากประเทศจีนนะประเทศจีนอยู่นานล่นมาที่ไหนนะ มาที่พม่าล่นมาที่เมืองไทยวิ่งมาที่เมืองไทยอาตมาเกิดในเมืองไทยมันก็วิ่งไปเกิดไปโน่นไปโตที่ไปอยู่ไต้หวันเห็นไหมเลข5นี่มันเป็นคือว่าบางครั้งมันมี DNA เราชอบเดินทาง ไม่แน่อาตมาวันนั้นอาตมาชอบอยู่อย่างศาสตร์ของอาจารย์เดช อาจารย์เดชว่า อาจารย์เดชดูว่าอะไรนะในที่คำถาม 2-3 คำเอ๊ะอาจารย์มาจากเชียงรายเปล่าแต่มาไม่ถูกแต่มาก็เอ๊ะอาจารย์นี่ไม่เดาไม่แม่นเลย เพราะอาจารย์ว่าอันนี้ เนี่ยชีวิตของเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ93เฮ้ยมาอะไร93ปุ๊บมาสะอึกเลยนะเอารู้ได้ไงเพราะอาตมาโยมพ่ออาตมาเป็น ทหารอะไรนะเขาเรียกว่าทหารตรงโคทหารอยู่จีตุ้ยอ่ะทหารที่ว่า มากับจอมพล93อ๋อเขาเลยว่าเขาพูดว่าอาตมามาจากเชียงรายนี่ก็ถูกนะเพราะอาตมาโยมพ่ออาตมามาลงเชียงรายก่อนแล้วก็โน่นไปฟังฝังอาตมาเชียงใหม่นี่แหละอาตมาเลยโอ้ที่จริงอาตมาก็เกี่ยวกับตัวเลขนี่อาตมาก็เลยสนใจเลยนะเลข93เนี่ย93เนี่ยอ๋อที่ไหนจอมพล93อ๋อก็นี่แค่ตัวเลขก็ปุ๊บเนี่ยโอ้จะสะเทือนเลยโอ้ที่ไหนได้เราไม่ได้เป็นอันนี้เรามาจากทางนั้น เนี่ยเลข5นี่เดินทางเดินสายเดินอะไรบ่อยนะ เป็นชอบอิสระแล้วก็อาตมาเลยก็ตั้งแต่อายุเนี่ยตั้งแต่อายุ13ขวบ จนมาถึงอันนี้50ละ ปัจจุบัน50กี่ปีละ37ปี อาตมายังไม่ได้หยุดนิ่งตรงไหนสักที่นานๆเป็นปีเป็นแรมเป็นเดือนนะยกเว้นไปไต้หวันไต้หวันนี่จะอยู่ประมาณเกือบ 10-20 ปีแต่ส่วนมากก็จะเดินทางตลอดไปโน่นไปนี่แต่ช่วงประมาณ 1990 ถึงปี 2000 นี่ก็จะเรียนนะไม่ก็จะอยู่ไทเปแต่หลังจากนั้นมา 2000 มาถึงจนปัจจุบันเนี่ยเดินทางเดินสายตลอดเลยไม่อยู่นิ่งเลยก็เพราะอะไรนะเลข5เนี่ยที่ทำให้ว่าไม่ชอบอยู่กับที่นะพอบวชปุ๊บเนี่ยอาตมาดูหนังเรื่องหนึ่งนะที่อาตมา อะไรนะตอนเป็นเด็กความใฝ่ฝันอาตมาเรื่องเลยนะข้ามากับพระ พอดูหนังข้ามากับพระปุ๊บอาตมาอยากเป็นสรพงษ์แต่สรพงษ์ก็ไม่อยู่แล้วตอนนี้นะสรพงษ์เนี่ยถือย่ามสรพงษ์ยังเหนื่อยนะต้องถือย่ามต้องเดินตามตูดพระสู้เป็นสมบัติเมธานีไม่ได้เป็นพระดีกว่าแต่มาดูหนังนั่นแป๊บเดียวอาตมาอยากจะเป็นพระสมบัตินะเลยก็เนี่ยสุดท้ายก็ได้มาเป็นพระแบบนี้แหละความใฝ่ฝันที่ว่าอยากจะเป็นพระเลยก็ได้มาเป็นพระเลยก็ออกอิสระ บวชมาปุ๊บไป ทั่วประเทศทั่วโลกทั่วไหนมาละเนี่ย โอเคเลข5ระยะที่3เลข5นี่ก็คือ เป็น อะไรนะเป็นผู้ที่มีสัจจะตรงต่อเวลา รู้สึกว่าคอร์สเรานี่วันแรกนี่ตรงหมดเลยนะบอกว่าเรียน 8:30 9:30 รู้สึก 8:30 ก็มาตรงเวลากันหมดเลย ใครที่มีเลข5นี่นัดเวลาเนี่ยต้องเป๊ะเป๊ะตรงเวลา สมมติว่าเที่ยงเลิกปุ๊บเที่ยงปุ๊บนี่ก็เริ่มส่งสัญญาณนะอาจารย์เมื่อไหร่จะเลิกสักทีหิวแล้วเนี่ยเที่ยงปุ๊บก็ต้องเลิกเพราะว่าเลข5เนี่ยอาตมาชอบไปยุโรปไปอเมริกาตรงเวลามากรถไฟเครื่องบินเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเลยไม่แคร์ถึงเวลาก็ต้องออกหมดเลยว่าอีก1 นาทีรถไฟมาถึงปั๊บ1 นาทีเป๊ะเลยเมืองไทยไม่ได้เวลานัดเวลาเมืองไทยเนี่ยต้องเลื่อนหน่อยนะนัดอะไรนะ พม่าลาวนี่ยิ่งไปใหญ่เลยนะเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะมา คือว่าไม่ตรงเวลาแต่คนที่มีเลข5เนี่ยเป็นคนเป็นไงบ้างตรงเวลาไหม ชอบไหม ชอบไหมแต่ถ้าใครไม่ตรงเวลาปุ๊บเป็นไงบ้าง รู้สึกว่าเราโมโหเลยขึ้นเลยอารมณ์ขึ้นเลยนัดว่า8 โมงมาถึงทำไมมา9 โมง นี่ละเริ่มหงุดหงิดละนะเลข9นี่เป็นคนมีสัจจะ มีสัจจะมีเวลาเป็นคนมีสัจจะต่อไปเลข5ระยะสุดท้าย รู้วาระจิตคนอื่นอ่านจิตคนอื่นได้ เลข5นี่ต้องไปเนี่ยปฏิบัติธรรมสายเลยนะหลวงพ่อวิริยัง หรือว่าอะไรนะสายหลวงปู่มั่นหรือว่าสายกรรมฐานสายตาหมอเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะพูดกันไปนั้นเพราะว่าอ่านจิตคนอื่นเราไม่ต้องมาดูตัวเลขก็ได้ไม่ต้องเรียนตัวเลขไปนั่งกรรมฐานนั่งเป็นประธรรม3 ปี 3 เดือน 3 วันครูบาบุญทุ่มออกมาปุ๊บโอ้โหเอาละอ่านออกละใครคิดอะไรปุ๊บมองหน้ามองตาเห็นหมดเพราะว่าอะไรนะ สามารถอ่านใจได้แค่ความคิดเราสะเทือนปุ๊บรอบนี้เราสามารถอันนี้ได้เลย เลข5เนี่ยเป็นว่าอ่านใจคนอื่นออกรู้ว่าแล้วจิตคนออกเลย เลข1นี่ sixth sense เลข2นี่ต้องมองตาเลข3นี่ต้องอะไรนะ ต้องพูดจากันถึงจะรู้เรื่องนะเลข4เลข4นี่อะไร เลข4นี่อะไรเลข4ต้อง บางทีเมื่อกี้ตกไปเนี่ยเลข4นี่ชอบกอดเลยนะเลขคนเลข4เนี่ยชอบกอดชอบกอดสังเกตฝรั่งไหมกอดกันเนี่ยให้พลังแต่พออะไรนะ อะไรนะ ภาษากายคือว่าการกอดนะเลข4เนี่ยจะชอบให้ความอบอุ่นเหมือนกับเราไปเรียน NLP ไปเรียนอะไรปุ๊บเนี่ยของศาสตร์หลายศาสตร์ที่เขาเนี่ยเขาจะเจอกันปุ๊บก็จะกอดกันละเป็นเขาเรียกเป็นวัฒนธรรมของเขาคล้ายๆว่าให้พลังเติมพลังให้กัน เลข4เท่ากับเลข5นี่อ่านจิตอ่านจิตออกนะอ่านจิตอ่านใจออกเข้าใจ ดูคนออกไม่ต้องใช้ตัวเลขก็ได้ไม่ต้องมองดูลายมือแค่มองตากันหรือว่าอะไรนะสัมผัสทางใจหลับตาก็เห็นละ ล่าสุดเนี่ยมีนะมีอย่างกับที่อาตมาเรียนกับคุณมารวยคุณริชาร์ดเนี่ยที่เพิ่งกลับไปบินไปฮ่องกงเนี่ยแกเรื่องพลังจิตแกจะอันนี้ ตรวจเช็คนั่งดูแกก็จะเอามือสแกน แล้วก็ ไล่หัวแม่มือเนี่ย คุณมีปัญหาไตนะคุณมีปัญหาตรงนี้นะคุณเจ็บตรงนี้นะคุณปอดไม่ดีนะนี่เนี่ยรู้ได้ยังไงวะ หลับตาก็พอละใครมีเลข5เนี่ยก็ไม่ต้องไปอะไรครับนั่งหลับตา ดีดนิ้วดีดมือแล้วก็เวลารักษานะ ดีดมือหายแล้วก็เขย่าดูสิเฮ้ยเบาจริงด้วย เลข5นี่ไม่ต้องไปเสียน้ำกำลังอะไรนะนวดคือว่าเป็นหมอเลยนะ หมอด้านจิตนะด้านจิตวิญญาณนะแค่ดีดนิ้วปุ๊บเอ๊ะอะไรที่มันขาดติดตรงเอวตรงอะไรกระดูกกระเดี้ยงเข้าที่เลยอะไรเนี่ยเอ๊ะอาตมาชอบเหมือนกันไม่มีเวลาเรียนน่ะแกมา รักษาอาตมาแล้วก็มีคนไข้อาตมามาหลายคนเมื่อวานก่อนก็โดนหมดอะนะมาโดนแกตรวจเช็คหมดบางทีเราจับกระดูกไปแล้วมันหายที่ไหนได้มันมีอะไรอยู่ข้างในบางครั้งแกว่าเฮ้ย เขาว่าเอ้เนี่ยคุณมีคนผู้ชายติดตามด้วยนะเนี่ยเราก็ไม่รู้อะไรแต่เราฟังดูอ๋อสงสัยเคยอะไรมีเด็กผู้ชายมีอะไรทำแท้งหรือเปล่าอะไรเนี่ย คนนั้นนะน่าจะมีปัญหาโอเคเลข5เรามาดูการงาน เลข4งานประจำเลข5นี่งานเร่ร่อนขับแก๊ปขับแท็กซี่เป็นโชเฟอร์เป็นไกด์ พาคนเที่ยวอะไรเนี่ยแล้วก็งานอิสระพวกนี้งานเนี่ยไม่ประจำเดี๋ยวก็เปลี่ยนงานอยู่ที่นี่3 เดือนเดี๋ยวเปลี่ยนงานอีก3 เดือนเดี๋ยวเปลี่ยนงาน คนเลข5เนี่ยไม่ต้องไปทำรับจ้างนะไม่ต้องเป็นลูกน้องใครคือว่าต้องเป็นเฒ่าแก่ของตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการเพราะอะไรเจ้าของกิจการนี่คือหมายถึงอะไรนะเป็นอะไรนะ เป็นเจ้านายตัวเองเพราะอะไรไม่อยากชอบใครมา อะไรนะควบคุมมาจัดการมาอะไรเนี่ย มาอะไร มาบงการชีวิตเรา อันนี้ต้องเป็นอิสระมากเลยนะ ก็เหมือนกับอาจจะทำงาน ได้เงินเยอะก็ออกไปบ่อยหน่อย แล้วก็เลข5เนี่ยทำงานถ้าอยากได้เงินยิ่งไปไกลยิ่งไปไกลไปถึงต่างประเทศไปไกลๆเนี่ยยิ่งดีอย่าไปอยู่กับบ้านอะไรนะบ้านตัวเอง ถ้าเราเกิดเชียงใหม่เกิดตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ไม่เจริญเราต้อง ไปไกลๆ358 257 235 325เลยเนี่ยเลข5เนี่ยต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนคือว่าสามารถที่จะเป็นใหญ่เป็นโตอะไรนะหรือว่าถ้าทำอาชีพเนี่ยคือว่า marketing ก็ได้การตลาดทำมาค้าขายต่างประเทศบินไปประเทศนี้บินประเทศนี้อะไรนะ import เอา import เข้าส่งทุเรียนไปอะไรนะ ต่างประเทศอะไรเนี่ยก็ได้เหมือนกันหรือว่าเกี่ยวกับการมาค้าขายนะเลข5แล้วก็อะไรต่ออาชีพอีกอันหนึ่งนะอาชีพอะไร อาชีพพระเนี่ยเราไปดูนะถอดรหัสพระเนี่ยไม่รู้พระเนี่ยเลข5เยอะมากเลย ก็มีเลข5มันก็เพราะว่าพระนี่เป็นอาชีพอะไรพระธุดงค์นะ รักอิสระบางทีไม่ชอบอยู่กับที่อยู่กับประจำวัด สังเกตมาไปดูรหัสนะบางทีเวลาดูถอดรหัสพระโอ้ทำไมเลข5บางทีแต่งงานมีครอบครัวแล้วอยู่ไม่ได้แต่งงานเพราะว่าไม่อิสระผูกมัดก็หนีไปบวชหมดไม่เชื่อลองเราไปเนี่ยอย่างกับโบตุ้ยเนี่ยไปเปิดที่ไหนนะเปิดบูธที่ไหนนะโบตุ้ย
ที่ ไอ้บ้านโฮ่งครับ
บ้านห้องที่ลำพูนใช่ไหมเจอไม่เจอเลข5เยอะไหมพระ
ครับ เจอครับ
เลข5เยอะเลยนะเนี่ยคนชอบรักอิสระเนี่ยไม่มีกรอบไม่มีอะไรอยู่วัดอยู่วาไปโน่นไปนี่ได้เนี่ย เป็นคนนี้โอ้โหคนเอาผักไม้ลำรถหนึ่งแล้วมาจากแม่ละน้อยเลยรุ่นนี้จะกินไหวหรือเปล่าเนี่ย แม่ชีที่กำลังบ่นถึงเนี่ยโอ้มาเต็มลำรถเลยใครไปช่วยขนลงหน่อยเด้อ เลข5เมื่อกี้ การงานสุขภาพมาละ เดี๋ยวต้องมีอะไรขายยาแล้วแต่มาเห็นคนมาแล้วเนี่ย <laughs> หนังดีต้องมีขายยา เลข5สุขภาพอะไร เลข4นี่ร่างกายเลข5นี่จะโฟกัสไปจุดละไปจุด อะไรหัวใจ หัวใจเลข5นี่หัวใจหัวใจนี่คืออะไร หัวใจฉันมี4ห้องใช่ไหมเกี่ยวกับเส้นเลือดตีบเส้นเลือดตันเส้นเลือดอุดตันหรือว่าเส้นเลือดเกี่ยวกับอะไรนะเกี่ยวกับระบบหายใจระบบปอดระบบเลือดเนี่ย โยมพ่ออาตมาก็เป็นโรคอะไรหัวใจเหมือนกันนะ เป็นโรคหัวใจแกเป็นเส้นเลือดตีบ3เส้น เนี่ย3เส้นเลยตอนหลังอาตมามารู้โอ้ช้าไปสักหน่อยละเพราะว่าแกมีรหัสอะไรนะ3 2 3 5มา325เนี่ยเลข5เป็นเส้นหัวไหลอุดตัน ก็เหมือนกันตอนไปเนี่ยแป๊บเดียวไปละเกือบไปปี2007นี่เกือบไป1ครั้ง แต่ช่วยเหลือทันไปโรงพยาบาล พอไปโรงพยาบาลปั๊บเอาอะไรนะ เอาไปฉีดยาละลายเลือดรอดมาได้บุดหวิดเหมือนกัน หลังจากนั้นก็ อะไรนะอยู่ได้มาอีก5 ปีก็อุดตันอีก อุดตันครั้งที่2นี่ไม่รอดเลย อุดตันครั้งที่2นี่ไม่รอดเลยโยมพ่อก็ไปตอนอายุ75เนี่ยเพิ่งออกไปสดๆนี่แหละ หวยเสียดายน่าดูเลยไอ้น้องชายไปปลูกอะไรอะโวคาโดที่ในสวนนั่นเห็นกูนะป้าย75 75 75เขียนติดนั่นไม่เอา เสียดายเลยอดเลย75นะรอบนี้โอเค เลข5นี่หัวใจเลข5นี่โมโหเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยโมโหนะ ไม่โกรธไม่อะไรง่ายแต่ถ้าได้โกรธใครนี่ป๊บเป็นไงบ้าง ภูเขาไฟระเบิดเคยเจอไหมไฟไม่แกบแต่เลข7นี่ไฟไม่ฟางแต่เลข5เนี่ยไฟไม่แกบแกบนี่หมายถึงว่าโอ้โหไม่ถ้าเกลียดใครเกลียดถึงพริกถึงขิงเกลียดถึงอะไรกระดูกเลยแบบว่าเป็นคนที่อาฆาตพยาบาทที่ว่าเก็บกดไว้เยอะเก็บกดเก็บเป็นคนพยาบาทอาฆาต โอเคสุขภาพหัวใจความรักโอ้โห ความรักความเข้าใจใครบอกได้ได้บอกที เลข5เป็นไงบ้างเราจดไว้เลยนะเก่าไม่ไปใหม่ไม่มา จะมาเอาของใครดีมายกตัวอย่างไม่ต้องใครละน้องชายตมานะโอ้น้องชายตมานี่น่าจะคนที่1ที่2ที่3ที่4แล้วไม่รู้แก รักทีละคนนะเหมือนกับว่าถ้าคนเก่าไม่ไปเขาจะไม่ไปหาคนใหม่พอคนใหม่มาปั๊บคนเก่าก็ไป คนเก่านี่ไปปั๊บคนใหม่ก็มา คือว่ารักง่ายใช่ว่ารักง่ายไหนเดียวไม่ใช่ รักแบบไหนอะ รักแบบอิสระรักแบบว่าไม่มีผูกมัดไม่จดทะเบียน พวกนี้จะรักไม่จดไม่มีอะไรนะ ไม่มีทะเบียนสมรสคือว่าอยู่ด้วยกันกินด้วยกันอะไรด้วยกันเมื่อไหร่ฉันไม่ชอบไม่อะไรปั๊บคุณก็ไปด้วยดีฉันก็ไม่มีฉันก็ไปด้วยดีไม่มีภาระไม่มีลูกไม่มีอะไร ไม่รักอะไรนะอะไร ไม่ชอบการผูกพันใช่ไหม ผูกมัดใช่ ไม่พวกล่ามพวกอะไรเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเลข5นี่จะเป็นรักแบบว่าอิสระเลย โอเคไหว้พระไหว้อะไร เราเสร็จเลข5นี่เดี๋ยวเราจะให้พักเบรกหน่อยนะ เลข5นี่พักเลขพระนี่ไหว้พระปรมาอะไรครับปรมาจารย์ตะหมอ ไหว้ตะหมอคือว่าตะหมอนี่เป็น หัวใจของพระสายเซนนะเจ้าสายวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยก็ถ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยตะหมอนี่มันหลายพันปีละเอาองค์ปัจจุบันนี่ก็คือว่าหลวงพ่อวิริยัง สายหลวงพ่อวิริยังจิตตานุภาวนาเลยเนี่ยหรือว่าสายหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นเนี่ยไหว้หลวงปู่เนี่ยมีหลวงปู่มั่นวางไว้แล้วพระที่ปฏิบัติสายป่าป่าพระป่า เลข5นี่จะชอบนั่นนะเขียวเขียวป่าป่าคือว่าสายเขียวนี่ไป ได้เลยนะใครที่เลข5นี่ไปสายเขียวนี่ ชุ่มอดชุ่มใจเลยคืมเลยอันนั้นเราเลข5เยอะไหมเนี่ย ยิ้มยิ้มเนี่ยเลข5เยอะไหม
เลข 5ครับ
มีกี่ตัว
มีซีเอ็มเลข 5ครับ ตัวจีนนะครับ
ฮะ ตัวจีนเลข5ใช่ไหมเนี่ยเราไปดูเพื่อนเราแล้วลองพวกนี้นะอิสระฟรีสไตล์จะร้องรำทำเพลงอะไรเนี่ยเส้นสายเขียวนี่ต้องไปเลข5นะ โอเคมีอะไรอ่ะ มีอะไรเพิ่มเติม ใครจะถามเลข5บ้าง อ่ะไม่มีใครถามแล้วเดี๋ยวปูตุ้ยลุกยืนขึ้นมาแล้วเนี่ย หนังสือมายังเดี๋ยวเราจะพักเบรกสักหน่อยหนึ่งพักเบรกสัก10 นาทีนะ